บัดนี้ตีเอาบัดนี้
มากี่โลไฟมากี่ละบุญได้อ
บ่จักดิบ่จักว่าตัวใดแต่ว่าคิดว่าฝันแบบเก่า
ฝันว่าไปใส่เบ็ด
ใส่เบ็ด
ได้ปลาบู
ปลาบูกับปลากด
ติด ติดเบ็ดตบตบ
เอ้าแม่น
เบ้อ
อืม
ตัวไหนบ้านเนา ตีดูดู
ตีเอาคือว่าผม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 มักเลขติ
โอ้ตีให้แน่
เบ็ดบ้านเกตบ่
เบ็ดนี่ก็เจ็ด
บ้านเกตบ่
สี่เจ็ดห้านี่แหล้วผมมัก
บ่
โอ้
อืม
นั่นเลาตีให้แล้ว
แม่นบ่
พันใต้แล้วเนี่ย
แต่ว่าซื้อไว้แล้ว แต่ว่าบ่ได้ใช้บ่ได้ซื้อตัวนี้ดิซื้อเก้าศูนย์ไว้เพราะว่า
อืม
นำแม่บ้าน
เด้
อ๋อ
เพิ่นมักเก้าศูนย์
ค่อยไหลอย่าเว้าค่อยไหล
อ๋อเลามักเก้าศูนย์แม่บ้านเลามักเก้า
เพิ่นมักเก้าศูนย์
แม่แม่บ้านซื้อตัวใดก่อน
ศูนย์
เพิ่นบ่รู้จักนำเพิ่นซื้อเก้าศูนย์
แต่ว่าเรามักเก้าศูนย์
น้องน้องน้องเอาลูกคือแมวคือมัก
บ่เอาคือมักคือกันแท้
ว่าแนวมันบ่มักเลขพอปานใดที่ผมก็เลย
ติ
อืม
แต่ว่าก็ฝันติ
ฝันซื่อๆ
ฝันว่า
ผู้นี้ไหมลูกลูกเมียไหม
งวด
จ้ะ
เห็นบ่ยังมีล่ะงวดหนึ่งผมฝัน ผมฝันว่าตกสางตกสางปี๊ดลงไป
อืม
ว่าสิตายอะดิ
อืม
อืม
กลับขึ้นมาเมื่องวดมันออกเจ็ดเก้างวดก่อนนี่
ค่ะ
บัดนี้งวดเบิ่งหนึ่งอั่นฝันว่าฝันว่าตกพุ่นน่ะ ลงไปฮอดพื้นยายอยู่พี่น้องเพิ่นผมแล้วเอาขึ้นมาได้เจ็ดเก้าโตเก่าแหม
อืม
บู๊ย
เมียเราถึกนะ
นี่ถูกหลายปานใดบัดนี้
ถูกสามร้อย
ป๊าสามร้อยบ่ได้น้อยเดะ
ถูกสามร้อยเหลือจักพัน
ฮะ
ถูกสามร้อยเหลือจักพัน
ไม่สามร้อยสองหมื่นต่อ
เนาะ
สามหมื่นเด็ดมันเหลือจักพันวางสินะ
<chuckles>
ป๊าดฝันแม่นตัวนี้
อืม
ลางเที่ยวแม่นอยู่ดิ
เนาะ
อืม
<coughs> เว้าก็เว้าเนาะเว้าใหม่คือใหม่
จ้ะ
เว้าใหม่คือใหม่ผมฝันปีหนึ่งผมฝันกบกบมันบอกผม
อืม
บู๊ย
ผมเพิ่นเป็นองค์องค์มังกร
ถึกตลอดต่อ
กบเว้าได้บ่
อืม
กบเว้าได้องค์มังกรปั๊บผม
ตัวนั้น
ผมไปปั๊บแล้วส่องหัวผมทีเนาะ
ค่ะ
ส่องหัวเลขที่ออกงวดที่สองห้านี่อ๋อมันออกก็ที่สองห้าแล้ว
อะไรต่อ
กบว่าน่ะ
อืม
กบว่า
ได้น้ำเล่าต่อ
ไม่เดี๋ยวบ่ใส่
ได้ตลอด
มันว่ามันสองห้า
อืมได้ตลอด
โอ
บาดนี้ง้วดเอาสองห้ามันออกมันสิบ่เหมือนมันออกคือไดคือเก่าตัวมันว่า
กบว่าน่ะป๊าดโธ่คือจังแท้
กบ มันเว้าเลยเว้าใจเฮ็ดนี่ดอก
ได้หลายปานใดฝันคักปานนั้น
ห่วยแนวคนบ่บ่มักเลขเนาะ
ค่ะ
ผมบ่มักเลขคันมักเลขคือยายนี่ติ
มันออกแต่สมัยได้นะ
ห่วย
สองหาสอง
บ่ว่าแล้ว
แต่ว่าเมียยังบ่เชื่อผัวปานใดบ่
เลข เลข เลขสิออกงวดนี้เด้อสองหกเอ้ามันออกก็ได้สองหกนี่
อืม
อืม
ซื้อสองหกสองห้า
ออกมางวดออกสองหกอีหลี
บู๊ย
ช่วงนี้ฝันว่าแม่นเพราะว่ามันสิเฮ็ดมาหากูจักเที่ยวว่าน้อกบตัวนี้
อีหลีตัว
เออป๊าด
อีหลี
งวดนี้ฝันว่า อั่น ปลาติดเบ็ดล่ะติ
ปลาติดเบ็ด
แปลด้วยเอาว่าได้มั้ย
ปลามันเป็นปลาบู่มันเป็น
เพียน
ปลาโบนี่มันจะเป็นนี่หยังล่ะ
เกล็ดแหม เป็นเจ็ดครับ เป็นเกล็ดนี่ปลา
เบ็ดเด้
เจ็ดบ่
บู่
เบ็ดก็
ค่ะ
มันสิบ่ออกเจ็ดเจ็ดแปด
กินเด้
เจ็ดแปดหลานผมบอกดิหมดก่อน
บ่
อืม
หมดก่อนซื้อเกตแปดเด้
ออกเจ็ดแปด
บาดนี้บาดนี้เมียเราซื้อเกตเก้าเก้าเกต
หมดก่อนเพิ่นที่เฮาไปวัดผมบอกดิ
อืม
เราได้สองหมื่นเอ็ด
เจ็ดแปดมันออกไปเจ็ดเก้าเฉย
ขอย
อืม
อืม
มาซื้อเลย
งวดก่อนงวดหนึ่งมันออกมันบอก
อีเลยลูก อีเลยลูกอีแม่ว่าซื้ออีแม่ซื้อเกตแปดแปด
สี่สาม บอก ยายถามมันว่า สี่นี่ ตัวที่สองนี่จำนี่
บ่ซื้อ
หลานเพิ่นหลาน
อืม
เพิ่นจวก
เอาอย่างนี้ว่ะ
ถามมายายไม่นี่อันแม่ไม่ได้รัดแล้วจะมาเลขผมหาน้ำไม่ได้รัดเนาะ
แม่นี่ว่านี่
ก็มันเฮห้าผ้ารวย
<laughs>
มาถามผม เพิ่นได้ตัวใด
งวดนี้มักตัวใดอะนะให้ถามก่อน
เกตก็เกต
ถามได้ผมว่าจะเพิ่น
เกตหาห่วย
เก้าศูนย์บ่ ได้เก้าศูนย์
นั่น
เอ้าบาทนี้
เจ็ดห้ากับห้าแปด
เข้ากันครับ เจ้าฝันอยู่ อืม
กบตัวนั้นนะอยากให้ฝันกบตัวนั้น
บ่มาหาผมจังเสียดิ
ว้ายกบขากินแล้ว
บ่
มันเว้า กบเว้า
ตะดูนตะดูนเพิ่นต่อ
เว้าอันเว้า กบตัวนั้น
แล้วถือตองอดก่อนแล้วก็ถือ
มันน่าที่สิมาหาผมจังเสียบ่มาหาเสีย
ครับ
หลายปีแล้ว
อืม ป๊าด บอกคักบอกแน่พุ่นเนาะ
บอก ใจเฮ็ดนี่แหล้ว
บอกเป็นโตพุ่นน่ะกบมาบอก
อืม
มันทีแรกมันผมวางผมที่แรกผม
ห้องฟ้าห้องเงินเด็ก
มันมันห้องแอบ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 เมื่อกี้เนาะ
ค่ะ
เอ้า อีหยังมาห้องอยู่นี่วะ ผมก็เลยเอาหัวไปเอ้า
มันออกมวนละเจ็ด
กบตัวนี่เนาะกบตัวกบตัวน้อยดอก
ห้าแปด
มันเลขที่ออกตัวนั้นเด้อมันว่า เลขที่ออกหยังก็เลยถามมันออกสองห้ากับสองหกก็มันออกก็ดีมันดอก
เอาพอม่อนมึงพูดเหรอ
อืม
ออกมันออกได้คือเก่าตัว
เอาเหมือนคือว่าแวะแวะ
โอ้
มันวางสิเนาะ
จังซั่น
ค่ะ
นี่กบกบเลี้ยงกบพอเลี้ยง
วันนี้ มันว่ามันห่วย เท่าซุมื้อแล้วบ่มาจักเที่ยงมัน
มันมาให้โชค
บ่ได้ของท่านบ่นี่
มันมาให้โชคแล้วเจ้าบ่เอาเนาะ
แต่สำ โอ้ยคันมัน มือมันหนักคือเก่านี่ติ สิได้หลายอยู่
ค่ะ
อันนี้มือเบาๆ
อ่ะ มาสรุป งวดนี้งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่
บ่อยากออก
ถามผู้ครับ
ฮะ
YouTube
เราก็บอกมาอยู่เด้บาดนี้เอาเลขความฝันพ่อนะ
ก็ฝันตีตี ผม
ซื้อว่าจังไหนพ่อหยังสิได้เขียนนี่ก่อน
มัก
อ๋อก็ดีผู้ช่วยเพี้ยนได้ยังว่าอยู่อีพ่อของจัก
อภิสิทธิ์จันทร์สุพี
เออของแท้
เอาซื้ออีหลีโลดบ่ฮึ
ซื้อเรียนซื้อเรียน
เอาซื้ออีเหล่น
เออซื้อเหรียญเพี้ยน
พอเพี้ยน
พ่อเพี้ยน
โอ้ยโอ้เจ้า
พอเพี้ยน
เรียกพอเพี้ยนกบ
ลงทอดตัวนี้เอาอภิสิทธิ์ซะ
กบห้อง
พ่อเพี้ยนเนาะ
อภิสิทธิ์ซะซั่นแล้วว่า
ฮะ
เจ้าซื้อเหรียญเจ้าซื้อเหรียญซะ
อภิสิทธิ์
ฮะ
เอาอยากให้เอาอภิสิทธิ์
เอาซื้อเอาซื้อจริง
โอ้
เออพอเพี้ยน
คัน
เขียนแล้วเพี้ยน เอาข้อยเขียนเพี้ยนถือบ่บัด
อภิสิทธิ์นี่นะเพิ่นเอาไปป้ายเมืองเกิ้งนั่นละ
ข้อยเขียนเลขเพี้ยนบ่ถือโอ้ก็เขียน
พอ
มันได้
บ่ถือ
เพี้ยน
ครับครับ
อภิสิทธิ์
อีหยังบาดนี่
เห็นอยู่ นั่นละเอียอืม เพี้ยนก็บ่ถือแล้วเนาะว่าเอารอ
อภิสิทธิ์จันทร์สุพี
เอา
เรียน
ผู้ช่วย
ย่อเอา
ใส่ก่อน
ผู้ใหญ่บ้าน
ล้อเลีย
จังไดโอ้
หมู่ห้าวาง
ก่อน
ตอนวันนี้เอ้ย
นี่ก็ได้จ้ะ
บ่ถือบ่ถือ
ต้องย่อยักษ์ใส่ก่อน
พ่อเพี้ยนจันสุพี
เอาเราอยากให้เอาซื้ออีหลี
อืม
เออ
พี่ พี่อา
เลข
พ่ออภิ
พอเพี้ยนจันทุพี
พ่อ เลขพ่อสิทธิ์ก็แล้วกัน
อ่าพ่อสิทธิ์เนาะเอาพ่อ
เออ
เลขพ่อสิทธิ์กบ
อภิสิทธิ์
อืมก็
ให้โชค
โอ้ยหลายปีที่เขามาเจมาให้โชคเฮาเนาะ
ครับ
อืม
อยากเขาเจ้าว่ามันบ่ว่าหาเจ้าคือเจ้าว่าซั่นโอ้ยคนข่อยบ่ทานหาเขาเจ้าว่าซั่นดอกลูกชายผิดไปเนาะ
บ่สิไปเฮือมาแล้ว
มาแล้วสิไปอีก
ไปนอก
สิไปอีกไปประเทศใดล่ะ
มาพักบ่
ออสเตร
โอ้ไปออสเตรเลีย
เมียกับผัว
บ่
เลยลูก
กับลูกไผ่อยู่ดงดงบอกมันนี่ไผ่บ่
บ่
โอ้ ลูกไผอยู่บ้านดงปอ
บ่นบ่นลูกไผ่ลูกลูกสาว
อืม
ว่าซะ
อ่ะตัวใดพ่อพ่อสิทธิ์
<coughs>
ตัวใดเลขฝันเจ้านี่ล่ะมัน
ของผมซื้อก็ซื้อว่าในเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์กับเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งเท่านี้
เก้าศูนย์เลข
เก้าศูนย์
เก้าหนึ่ง
พ่อซอย
เก้าหนึ่ง
สิบเด้อพี่น้องพ่อผู้ซอย
เท่านี้
มานี่
เบิ่งเงินเบิ่งบิลกันผมซื้อว่า
เอาอันฝันเจ้าเจ้าว่าอีหยังล่ะห้าเจ็ดเจ็ดห้าน่ะแม่
เฮ็ดหาต้นย้ายนี่
อืม
ผมซื้อว่านเท่าไหร่
ขึ้นขึ้น
เลขแม่บ้านเล่าแล้วว่าห้าแปดกับอีหยังเหรอ
อ๋อนี่เด้ผมซื้อว่า
โอ้ยาวบินยาวบิน
แปดกับ เจ็ด
ห้าแปดกับเจ็ดห้า
ถือว่าเจ็ด
อืม
ซื้อว่า
อู้ห้าเก้าศูนย์
ครับ
ห้าเก้าศูนย์เลขสามตัวเขียนให้เราด้วยเขียนให้เราเนี่ย
เก้าศูนย์
อาจจะมันออก
ครับ
YouTube
อืม
ออกไปทุกงามนะ
เจ้าเราไปย่างฮอนย่างเซินอย่าพุ่นเนาะ
เพิ่นย้านเพิ่นย้าน
แม่บ้านไหมโอ้ย
มันซั่นตั่ว
บ่มันบ่ทั่วโลกดอก
บ่เป็นหยังดอกบ่ทัวหยังแต่ว่าเราผิดก็บ่เป็นหยัง
พุ่นน่ะแตกไปฮอดพุ่นละ คนย่านกล้องพี่น้องมึง
แม่นแม่นบ่
มันบ่เป็นหยังเดะล่ะ
เราผิดก็บ่เป็นหยัง
ค่ะ
แม่น
ผมซื้อได้เท่านี้ล่ะ
ห้าเก้าศูนย์เลขแม่บ้านตัวใดก่อนเจ้ามักตัวใด
มาหาแปดกับหาเจ็ด
ห้าเจ็ดห้า
อืม
เอาเลขแม่บ้านเลขพอผู้ซอยเด้อครับเด้อบวกกันอยู่นี่ละผู้ใดผู้หนึ่งถือ
แปด
ก็ยังว่าผิด
ห้าเจ็ดห้าแปดเนาะ
อืม
ลงสีงามเนาะ
ห้าเจ็ดห้าแปด
แต่เราก็งามนะเบิ่งหมาแล้วเบิ่งเบิ่ง
เบิ่ง
นี่ท่านจะ
ผมติดตามกับอันหยังก็ลูกสาวเพิ่น
เบล
น้องเบล
น้องเบล
หัวน้องเบลไปนอกบ่
ครับ
เอาอีพอมักตัวใดบาทนี่เด่นให้เน้นให้เนี่ย
ก็เลยมาขับพ่อเราตอนเล็กเรา
ผม ว่าเก้าศูนย์ก็ยัง
มักเก้าศูนย์
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเด็ก
แม่น
อืมมีแต่หัวเนาะ
ลูกพี่ลอยลูกพี่ลอยก็ซื้อเลขค้ายกันคือซื้อทุกงวดนี่ค่ะ
มันบ่มันสิมันซื้อธรรมดาเดะนี่
ว่า
นี่แม่
คุณยายนี่ก็ถือทุกงวดคือกัน
เออแม่คำพันธ์แม่คำพันธ์
นี่ละรู้แล้วบาทนี่แรงเลขสภาเลข ข่อยสิมาหาหมู่เจ้านี่ล่ะ
บาดนี้มาเด้อสอยดาวมาแต่เช้า
คันมันออก
ครับ
สมมุติว่าออกเก้าศูนย์นี่
สอยดาวบ่ค่อยจะก้อนเขานี่ไปต่อ
ไม่ทางสิตายแล้วค่ะ
เมื่อใดบุญสิมากินลาบงัว
ออกมามันนี่ล่ะ
วันที่ยี่สิบอ้ายบ่
ยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดเด้อมาเด้อ
จ้ะ
ยี่สิบเจ็ดบุญบุญเอาอัน
ยี่ ยี่สิบหกกินยิบยิบแม่นบ่
ไอ้ หมอลำมาคณะไอ้หมอลำ
เอาผู้ซอยเจ้าเบิ่งดูอีพ่อ
ถูกต้องอยู่ครับ
ถูกต้องเอาโชว์ว่านี่
ถูกต้อง อายกขึ้นใส่กล้องบัด
นี่บ่
อืม
จ้า
ก็อยากให้เจ้ามานั่งเฮียงเราผู้นี้
จังซี่บ่
ว้าวว้าวเจอแบบนี้เด้อ
เจ้ามันเจ้าญาติเนาะ
อายกขึ้นยกขึ้นอย่ายกสูงเอาเพียงนี่เพียงนี่
ไปสู่กันว่า
ลูกลูกแล้วลูก
เอาซ้ำนั่นละเอาซ้ำนั่นละมันค่อยถือข้างค่อย
ซื้อน้องเจ้าอยู่
ลูกลูกลูกเมียหยังก็เป็นผู้เจ้าเป็นผู้ชายกับผู้ใหญ่เพี้ยนบ่
ครับแต่ก็แต่หลายหลายปีแล้วล่ะ
บ่แล้วถึกเมียเราถึกสี่งวดแล้ว
บ่
อ่า
ถือกับตามถือ
เอาให้แนนยังสิพ่อเอากระดาษให้มันแอนไปหาเอือกอีพ่อน่ะ
เออ
เออ
ถูกต้องบ่
นั่นแหละ
จ้าโอ้ยจบ
เป็นพระเอกบ่เจ้าบ้านนี่
อืม
<laughs> อาจารย์เขากล้องเขา
อืม
อืม
เขากล้องลูก
แม่พ่อแล้ววะ
ที่อะไรไป
ฮะ
โชว์อีกบ่ทันได้พ่อ เอฟ ซี บ่ทันได้แคปอยู่
แคบพี่น้องแคบ
อ้าว
แคปหน้าจอครับพี่น้อง
บ่หลายตัวถูกทุกงวด แม่บ้านเราแต่ว่าแม่บ้านเราเราบ่อยากออกจอ เราเลย
ยางอ้อมอยู่เนาะยางเซินอยู่ย่านกล้องเนาะเลือดเลย
ว้าวว้าวว้าวก็ซื้อนะ
อุ้ยยินเด็กเรา
เอาตามนั่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ขึ้น จ้า ขอบคุณค่ะพ่อ พ่ออภิสิทธิ์